สวัสดีครับท่านผู้ชม รอบห้าโมงแลงมีจองมาสองเจ้าครับ เมนูเพียบเลย เทิงแจ่วฮ้อนเทิงซอยจุ จุพิเศษพร้อมนี่นี่ มีจุเออิหยังก่อน เจ้านี้มีซอยจุจัมโบ้ มีจุตับ มีก้อยสับจิ้มจุ่ม อิหยังนี่ต้มแซ่บไส้ขอดต้มจุโคยงัว อิหยังนี่อะไรเนี่ยงัวน้อยเกือกตมย่างเสือ อีกเจ้านี่นะครับเนาะ แจ่วฮ้อนน่องลายทอดเป็ดรวม เอ่อผัดกะเพราทะเลใหญ่ อิหยังนี่ก้อยตับ ซอยจุจุใจนี่ซอยจุจุใจ ยำรวมมิตรลาบสุกย่างเนื้อรวม ก้อยโคโลรวมมิตรอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่เบิ่งเลยครับทีละเมนูเมนูใดทายทันกับท่านเนาะครับเนาะเมนูใดบ่ทันก็เดี๋ยวจังเบิ่งในคลิปต่อไปโอกาสหน้าต่อไปครับ เมื่อกี้ก็ที่แรกก็ยืนซอยครับยืนไปยืนมาได้หาเก้าอี้มานั่ง เขียนลาเป็นแสงเลยครับเพีย อันนี้เป็นน่องลายนะครับเนาะน่องลายเป็นสั่ง จิ้มจุ่มเนื้อหรือว่าเจียวฮ้อนน่องลายครับ นี่แหละครับน่องลายลายแท้ๆครับมาสดๆยังอ่อนอุยสวยอยู่ครับนี่อุ่นๆอยู่ครับมันสิมีทั้งแบบที่ไล่บ่ไล่ไอ้แบบที่บ่ไล่อยู่พี่ นี่ครับแบบบ่ไล่เอาเสียมาหมักนะครับเนาะ หมักไข่หมักเครื่องปรุงครับนี่พอเอาไปจุ่มมันก็สินัวๆครับผมนุ่มๆอันนี้ย่างเสือ อันนี้ย่าง เนื้อร่วมครับก็จะมีหลายส่วนมีไส้มีปลาหมึกงัวมีเสือมีลิ้นมี โอ้หลายอันครับย่างรวม อันนี้เป็นในส่วนของน้ำซุปรวมนะครับเนาะอันนี้ ย้อยไก่นะครับเด้อย้อยไก่กำลังย้อยอยู่ ข้างคุณเป็นหม้อต้มเฮา ฟืบโอ้ในนี้สิมี ไส้ใหญ่ มีตัวเดียวอันเดียวมีเอ็นครับเหมือนกันเนื้อเปื่อยพร้อม ทางนี้เป็นในส่วนของไส้ขอดครับ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนไส้ขอดครับ นะย่างไส้ขอดต้มผมไส้ขอด เปรียบเลย เนี่ยรอบแรกนี่สีเน้นเป็นสะโพกโบกดากครับนี่ครับ แกนๆเลยครับ สดๆงามๆเลยครับยังอ่อนอวยสวยอยู่ครับนี่ มาใหม่ๆครับ มาลุยกันเลย อันนี้ปาดออกมาแล้วครับเฉือนออกมาแล้ว นี่ครับมันนี้บ่เอาด้วยนี่ ค่าเขียวตัว ใส่ตอนใหญ่แน่หน่อยครับโคโล นี่เลยครับ ใส่นี้เลย เบิ่งความใสของเนื้อรสท่านผู้ชมใสปิ้งเลยครับ ดูนะ ดูนะใสดีเลยครับต้องอ่อง ในการมันหลายๆส่วนผสมกันครับเนื้อได้แล้วใส่ตับไปนำ ตับสวยๆครับเหลี่ยมภาพๆเลยพุ่นนะ สีสันสดใสนี่ครับหมองมันย่อน มีติ้งหนึ่งครับ หัวมันโตหน่อยตับมันก็เลยน้อย ใส่ให้เพิ่นน้ำอีกก่อน นี่ครับใส่ส่วนละเล็กละน้อยไปครับ อันนี้บักพร้าวนะครับเด้อบักพร้าวล้วนๆเลยครับนี่ นี่นะครับ อันนี้ปาดออกจากเสือมาใหม่ๆเลยครับนี่ใส่ไปนำ ก็ได้กรึบกรับ นี่เขาสิลอกออกมาจากเสือนี่แหละครับท่านผู้ชมนี่ลอกจากตอนนี้เมื่อกี้นี่ ตอนนี้ไม่มีบักพร้าวแล้วนะครับเนาะส่วนตอนนี้ยังมีอยู่ครับนี่ นี่ครับอันนี้เป็นส่วนบักพร้าวนี่เนี่ยอันนี้มันอ่อน บักพร้าวคือมันแข็งนี่แหละครับ นี่เพราะเวลาไปย่างเขาก็เลาะเอาบักพร้าวออกเบิดๆมันก็สิเหลือเนื้อกับมันนี่ครับนี่ก็สิเป็นเนื้อกับมันที่เอาไปย่าง ที่เด็ดเลยแหละ มากลับขึ้นมาหานี่ครับต่อครับ ใส่หัวใจไปนำครับมันจังกรึบกรับ คะน้าครับผมท่านผู้ชมคะน้าอันนี้แต่งไว้แล้วด้วยครับแต่งไว้สำหรับสีซอยเห็ดแหละครับอันอันบ่ทันแต่งก็สิเป็นจังซี่ครับใหญ่ๆงามๆเลย สวยๆเลย นี่ครับคันเทนา จัดครับ ฟังเสียงไก่ชึบชึบเลยครับแบบ กรอบแห้งพลอยแห้งอ่ะ ในการเลยล่ะ ดอกจอกนำครับ สังเกตว่ามันสิบ่มีสิบ่ค่อยมีตอนใดเป็นสีดำแบบ เข้มเลยนะครับเด้อสิเป็นสีออกเขียวๆเหลืองๆครับข้างใน ข้างในงัวอ่อน งัวอ่อนๆเมื่อกี้ได้ดอกได้ดอกจอกได้คันแท้แน่ได้ ไอ้บักไข่ลังแล้วนะครับอันนี้สามสิบกีบครับ นี่ครับประมาณนี้แหละงัวน้อยเกือกตมใส่ใส่ไปน้ำครับใส่อ่อนพร้อม อันนี้เป็นเพียแท้นะครับอยู่ในนี้ครับนี่ครับเพียหัวพุงเลยแหละนี่เขียวยงๆ ใส่อ่อนไปด้วย ได้หลายๆ texture แซ่บๆไปนำกัน เมนูนี้แห้งเฮ็ดที่ไม่โดนแห้งแซ่บครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ สี่โมงน้อยๆครับลูกค้าเพิ่นสั่งไว้เพิ่นจะมาหาโมงนะครับเนาะ นี่ครับ เอามาปรุงไว้เลยครับบ่มีไข่เคียงครับแห้งดนแห้งแซ่บเพราะมันเป็นเมนูที่ต้องแซ่นะครับเนาะ งัวน้อยเกือกตมครับอันนี้เป็นในส่วนของขวดน้อยนี่คือเป็นเพียหัวพุงครับผม เพียหัวพุงครับต้มแล้ว กรองแล้วครับ ใส่ลงไปใส่เพื่อให้มันเป็นตมนะครับจำลองไว้มันเป็นตมส่วนขวดนี้ครับอันนี้เป็นเพียปั้นโพนครับผมต้มแล้วกรองแล้วเพื่อนครับ ชึบชึบชึบ หลายๆครับอ่า นี่ครับอันนี้เป็นในส่วนที่ยังไม่ทันต้มนะครับเนาะปั้นโพนครับย่างหลายเลยล่ะพี่ เลือดสดๆเอาไว้ก่อนต้องไปทำการพัชไลกัน อันนี้เป็นบีแซบบีนัวครับบีงัวแท้ๆครับผมซอยถี่ดีดองครับพี่น้องท่านผู้ชมขมจนย่างเดาสำหรับท่านผู้ชมท่านใดอยากได้ไปไว้เฮ็ดแนวกินไว้เฮ็ดแจ่วปรุงลาบปรุงก้อยนะครับเนาะก็ทักเข้าไปในเพจได้ครับเพจมีสองเพจครับเพจอ้ายบอยเด้อครับผมและอีกเพจนึงเป็นเพจร้านเท่านี้แหละครับเพจซื้อร้านซอยถี่คาเฟ่ครับผม ทักไปได้เลย มีบริการส่งทั่วประเทศ ใส่ลงไปครับ ขมๆจังหน่อยครับ เอา ใส่น้ำปลาครับ ผงชูรสครับ พริกป่นครับ ข้าวคั่วครับข้าวคั่วใส่หลายแหน่หน่อยเด้อใส่เพื่อว่าให้มันแบบไปไปอืดนะนะไปอืดเราเฮ็ดให้น้ำมันข้นนะครับมันสิเป็นคือคล้ายๆขี้ตมครับบัดนี้ อืม หอมห่วยๆเอาถิ่มไว้ครับถิ่มไว้มันอืดเลยครับบัดนี้แล้วก็ที่สำคัญก็คือแห้งเฮาถิ่มไว้ดนปานใดนะครับเนาะที่ตัว น้ำเครื่องปรุงนี่ก็สิค่อยๆซึมเข้าไปในเนื้อเฮาซึมเข้าไปซึมแห้งซึมลึกแห้งแซ่บครับ รอจนกว่าลูกค้ามาเรียบร้อยงัวน้อยเกือกตม เมนูต่อไปนะครับเนาะ ซอยจุครับมื้อนี้เพิ่นสั่งมาเป็น สองตัวเนาะตัวหนึ่งสั่งจุจุใจอีกตัวหนึ่งสั่งจุจัมโบ้ครับผม จัดไปพร้อมๆกันเลย นี่ครับใส่เนื้อสะโพกโบกดาครับท่านผู้ชม เด้งดีครับสู่ฟันครับ นี่บ่เอาเลยนะครับเด้อ เอาไปแล้วกินบ่แซ่บก็เกี่ยวไปยังแล้วติแต่อย่าคว้างก็บ่กินไปให้ลูกค้ากินจังได๋ติ ต้องเอาออกครับ อุ้ยเบิ่งมันลื่นลัดลื่นลัดอยู่จะมาหั่นลงครับนั่นๆๆๆลื่นลัดลื่นลัดเลยครับเนี่ยย่างใสอ่ะ ใสปิ้งใสปิ้ง งามแห้งเด้อท่านผู้ชมเนี่ย บ่แม่นตั้งย่องไปคว้างนี่บ่ครับพุ่นน่ะ ใสสุดๆเลยครับ แจ่มคัก นี่ครับซอยจุก็ต้องมีตับนะครับตับเข้าไปด้วย นี่ครับตับกระใสตับกระดิ่งนี่ครับ จุจุใจนะอ้าวเพิ่มเข้าไปอีกครับ จะได้หลายก็จุจะได้หลายก็จุร่วมมิตรธรรมดาครับจุจุใจนี่ สามสิบกีบให้เพื่อนไปห่อตับนะครับต้องปาด ปาดตามบางทีบ่ได้มันห่อบ่ได้ครับต้องต้องต้องพื้อเอาทีละกีบมันนะครับนี่เลยครับ อาเทียเพิ่นอยากห่อตับอยากห่อเนื้อ นี่เลย คันแทนาครับ คันใหญ่เติบรุ่นเดียวกับคันแดนเลย ไข่หลังครับ หัวใจครับหัวใจกับเท็กเจอร์สิกึบๆหรอครับ กินแซ่บดี ผู้ใดยังบ่เคยลองลองมึงเด้อสำหรับสายมักกินดิบ ดอกจอกครับ ก็เป็นในส่วนของมะพร้าวครับผมในสุดจุจุใจนี่สิได้มะพร้าวพร้อมเด้ครับ จุจัมโบ้กับจุอัน รวมมิตรเนี่ยบ่มีเลยครับ แปลกบ่ <laughs> จุจุใจราคาสิอยู่เครื่องๆระหว่างจุ รวมมิตรกับจุจัมโบ้นะครับเนาะราคาถือว่าสุด จุจัมโบ้แต่ว่าก็สิแพงกว่า จุรวมมิตรอยู่หน่อยนึงครับนะเอามาเรียงจัดเรียงใส่จานครับครับผม อันเรียงแล้วสิเป็นหน้าตาจังซี่ครับนี่แหละครับสุดจุจุใจ สวยงามเลยทีเดียวเชียว มีครบทุกส่วนทุกสัตว์ครับ อันนี้ยังเหลืออีกจานหนึงแล้วก็มีเขาเจ้าออเดอร์โทรมาสั่งอันนี้เป็นโทรมาสั่งแบบ เอากลับไปกินบ้านครับเอากลับบ้าน จุจุใจเหมือนกันครับ จัดหนักจัดเต็มเลย สวยงามตามท้องเรื่อง แล้วก็มีแจ่วขมแล้วก็ผักแถมไปน้ำครับ จุจัมโบ้ครับท่านผู้ชม ได้หลายดีเด้พูดอะ แน่นๆเลย จนว่ามีหม่องสิว่างแล้วไปจะไปแหย่ใส่เอาสามสิบกีบ หลายอันอยู่นี่ครับไว้แต่ห่อ ทับๆกันไปนี่แหละครับ ยังบ่พอหม่องนี้เป็นเนื้อก้อนเด้ครับเนื้อแบบให้กินแบบลูกเต๋าอะครับ texture ลูกเต๋าแล้วก็ยังมีในส่วนของที่มันเป็นเส้นๆครับนี่เอาตะเกียบคีบ คีบใส่กับแจ่วทีเด็ดเลย ทีเด็ดเลย นี่ครับ อืม โคตรคุ้มอ่ะบอกเลย <laughs> อลังการครับ จุ จัมโบ้ นี่ครับ เทียบเป็นเบิ้งครับ ปริมาณมันสิหลายกว่ากันเติบหนึงครับอันนี้มันสิมันสิเรียงกันห่างๆนะครับ ชิ้นเนื้อสิเรียงกันห่างๆอันนี้ทับกันซ้อนกัน แบบหนาๆเลยครับ นี่ครับอันนี้ลูกค้ามาใหม่นะครับเนาะเป็นสั่ง ต้มจุ ไข่ไข่หะหลำครับไข่หะหลำวัวครับ เราต้องลอกเอาหนังสันนอกมันออกกันนะครับเด้อหยาบครับสันนี้ นี่เลยลอกออกซะก่อนปอกซะก่อนครับ ลอกออกก่อนครับ ไม่ลอกย่ำไม่ขาดครับ นี่ จะได้หน้าตาสิครับสิคือไข่เหรอครับ ปาดเลยบัดนี้เอาไปลวกครับนะเหลืองห้อยๆครับ ผู้ใดใจถึงกินดิบก็หอมปานนมหมดแล้วนี่ มีทุกมื้อนะครับแบบนี้สั่งได้ครับ น้ำเดือดๆนี่ครับน้ำซุปแล้วก็ปรุงรสแล้วนะครับเด้อลงไปครับชุบ อันนี้เพิ่นสั่งมาคู่กันเลยนะครับมีไข่แล้วก็ต้องมีขะโรยนำครับ นี่ครับตัวเดียวอันเดียวครับ แยกจานครับ อืมตัวนี้สิได้หลายแน่นะมีฝั่งนี้มันสิติดเนื้อหน่อยนึงครับ อันนี้ต้มมะเปื่อยแล้วครับอันนี้มาลวกแล้วก็เอาลงไปใส่น้ำซุปให้มันได้รสชาติจังหน่อยครับ ลงเลยครับ คนละหม้อนะครับกับเมื่อกี้พี่อันนี้พี่ เสร็จสับเรียบร้อยครับ ไข่ลงไปเลย ที่เด็ดครับ สวดจานจูกู้ โรยหอมนิดหน่อย มาครับ มีหะล้ำแล้วก็ต้องมีขะโรยครับ นี่เลยนี่เลย สดสดห้อนห้อน เนาะ เสร็จสับเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับ เซตนี้เป็นเซตจุจุใจครับผมสองจานครับแล้วก็สิมีผักแก้มพร้อมครับอันนี้เป็นใส่กับแจ่วขมบีแท้เพียงหัวพุ่งครับผม สามกสะใจกันเลยละครับนะครับในบักย่างลายบอกเลย ที่เด็ด เนี่ยใสปิ้งเหลี่ยมภาพๆเลยครับ อันนี้เป็นเมนู ลาบสุกนะครับเนาะที่ร้านนี่สิบ่ได้ใส่น้ำเปล่าขัวนะครับเนาะใส่เลือดไปเลยใส่เลือดใส่เพี้ยไปเลยครับ แทนน้ำนะครับเนาะ ยังบ่เป็นจางล่าง ขัวให้สุกซะก่อนครับจังไปปรุง เพราะว่ามันสั่งลาบสุกมันบ่ได้สั่งลาบขัวนะครับอีกลาบขัวจะเป็นอีกมิติหนึงครับก็คือปรุงเสร็จเอาจังมาขัว มันสั่งลาบสุกก็คือเฮ็ดให้สุกก่อนจังไปปรุงครับ นี่ครับกำลังได้ที่เลยท่านผู้ชม ผมชมพู่ชมพู่จังหน่อยครับแต่ว่าจังหน่อยนี่มันห่อนบ่ซ่อนเศร้าเขาดับไฟแล้วมันยังห่อนอยู่ครับไม่สุกไปเลย ใส่ดีขมๆเราลงไปครับบีแซ่บบีนัวบีงัวแท้ๆครับผงนัวครับ พริกป่นครับ น้ำปลาครับ ข้าวคั่วใส่ที่หลังกับผักครับไม่เย็นให้ไม่เย็นยังไงกัน พวกนี้ใส่ก้อนบ่เป็นหยัง จังละลายง่ายครับมันแท้ผงชูรสนี่คือฮ้อนๆน้ำมันฮ้อนนี่ละลายไว้ ใส่ข้าวคั่วครับให้มันอวดตัวอวดตัวเลย อ่ะได้การแล้วครับใส่หอมเลยครับบัดนี้ ใส่หอมเลยครับ บ่ต้องเยอะนะครับเด้อมันสิงำเนื้อเฮา สิบ่ได้รสชาติที่แท้จริงของวัตถุดิบหลัก ได้หน่อยได้หลาย พิจารณาเอาเลยครับท่านผู้ชม อาจจะมีร้านที่ได้หลายกว่านี้อาจจะมีร้านที่ได้น้อยกว่านี้ ความคุ้มค่าขึ้นอยู่กับ บุคคลครับ อาจจะมีร้านที่ได้แซ่บกว่านี้อาจจะมีร้านที่บ่แซ่บปานนี้คือกันฮะ นี่แหละครับเสร็จเรียบร้อยสองจานอันนี้เป็นเมนูลาบสุกนะครับ นี่ครับอันที่กำลังเรียงอยู่นี่ก็คือ ย่างรวมนะครับเนาะ มีหลายๆส่วนประกอบนำกันครับเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ ชุดหนึ่งกำลังหั่นอยู่ทาง เมนูนี้ก้อยโคโลรวมมิตรครับท่านผู้ชม ก้อยโคโลตอนมันก็ต้องเป็นโคโลคือซื้อมันครับ นี่เลยครับรุ่นนี้เลยครับ ก้อยโคโลรวมมิตร นี่เลยรุ่นนี้เลยบิ๊กบิ๊กครับ หัวใจครับใส่ลงไป ไข่หลังครับ นี่ลงไปครับ ย่างละเล็กละน้อยไป ขั้นหน้าครับ เพิ่นเห็นในคลิปมาครับบอกเมนูพวกนี้ครับเอาไว้ลงคลิปไปก่อนแล้วนะครับเด้อ ตามด้วย สามสิบกีบแล้วมาเริ่มผัด ดอกจอก ตับครับ อืม ได้การ ใส่เพียหัวพุงครับ อุ้มทุ่มอุ้มทุ่มใส่เลือดนิดหน่อยครับ นิดเดียวพอ บีแซบบีนัวบีงัวแท้ๆครับซอยถี่ดีดองผมจนย่างเดาใส่ลงไปครับ ผงนัวครับ น้ำปลาครับ พริกป่นครับ ข้าวคั่วครับ โคเลครับ นี่นะครับไฟโคโลมันก็จะต้อนมันโคโลเคเลอย่างนี้แหละครับ ใส่หอมครับ เนี่ยเสร็จสับเรียบร้อยอัวตัวอัวตัวเลยครับ ก้อยโคโลรวมมิตรครับ นี่เลยเมนูข้นเขียวดีเลยครับเมนูนี้ตอนเมตอนบิ๊กๆนั่นเลย สาใจเลยแหละเต็มปากเต็มคำ ห้อยหอมพริกไทยลูกดอก อ่ะเสร็จสับเรียบร้อยครับก้อยโคโลรวมมิตรครับ อ่ะก้อยตับครับท่านผู้ชมนี่แหละครับใสๆปิ๊งๆ อันนี้ขออนุญาตสั่งนะครับเด้อมันมีเกณฑ์ของมันอยู่ มีเกณฑ์ของมันอยู่ เอาอาเทียบมันมามันหนักตั้งผืดใส่ไปอีกหน่อย เอาแทนกัน ก้อยตับก้อยตับ เมนูเขียวดีผ่านไปแล้วอันนี้เมนูเขียวบ่ดีครับเขียวบ่ดีกินได้ครับตับมันพลอยเนาะ สดๆเลยครับเด้งจังว่าลงมีดเอง ดังปัดปัดเลยครับ หัวพุ่งลงไปครับ อู้คนๆเลยครับท่านผู้ชมเนี่ยท่านลงหันเนี่ย ดูนะตุ้ยเลย ใส่เลือดน้ำอีกนิดหน่อยครับ นิดเดียวครับ นี่ดีแซ่บดีนัวดีงัวแท้ๆซอยถี่ดีดองครับผมจะย่างเดาครับขาดบ่ได้เลยนี่ นะใส่น้ำปลาครับ ใส่ผงนัวครับอย่างนี้ก็ปรุงคล้ายๆกันนี่ครับที่เด็ดที่ขาดคือห้องมีเพียหัวพุ่งครับนี่วัตถุดิบที่สดที่สำคัญก็คือมีบีแท้ๆใส่ครับผม ดีแซ่บดีนัวบีงัวแท้ๆเฮานี่เป็นข้าวคั่วครับ ของแท้เจอของแท้มันสู้ซึ่งกันและกันนะครับ เนาะ ใส่ผักครับบัดนี้ อย่าไปใส่หลายหอมครับมันมันงำวัตถุดิบครับ แล้วแต่ผู้มักดอกว่า บางคนโอ้ถึงผักหอมปีหอมป้อมหอมแดง หอมอย่างเนี้ย หลายหอมหอมใบมะกรูดกระพ้องกันอ่ะนี่ครับเหนียวตุยๆเลยครับคุณนะ ได้การ ก้อยตับครับ อันนี้อันนี้เพิ่นสั่งก้อยซับนะครับเนาะ หมอคนตับมาหันนี่แหละครับต่อเนื่องเลย เจ้าเดียวกันไม่มีปัญหา ใส่เพี้ยหัวปูลงไปครับ ใส่เลือดลงไปครับนิดหน่อยแต่งสี บีแซ่บบีนัวบีงัวแท้ๆครับซอยถี่ดีดองครับขมจนย่างเด้าลงไปอีกครับ น้ำปลาครับ ผงนัวครับ พริกป่นครับ ข้าวคั่วครับ โคเลเลยครับ มันเหนียวครับเนื้อมันต้องคนให้มันเข้ากันนะครับเลย เพราะฉะนั้นเครื่องปรุงเขาบ่ทั่ว เนื้อมันตุยๆครับ ผงชูรสบ่ละลายบ่แซ่บเด้ เนี่ยได้การ ใส่หอมไปเสร็จสับ เหนียวตุยๆ เนี่ยครับใส่ผักหลายเป็นคางยางบ่บ่อยว่าคิดมากเสียลูกค้าหลายๆท่านที่มาเขาเจ้าก็มักนำอยู่ นี่กินเนื้อเนื้อก็เนื้ออีหลี บ่ได้ใส่ผักเพื่อเพิ่มปริมาณหลอกตาครับ อันนี้เป็นอีกของอีกเจ้าหนึงครับก็มีแจ่วฮ้อนที่กันครับแจ่วฮ้อนแล้วก็เป็นในส่วนของ ซอยจุจัมโบ้ครับผมจัมโบ้อีหลีบ่ได้โอ้ใหญ่ครับที่เด็ดครับ อันนี้เฮาก็ได้การแล้วเด้อครับเด้อ งัวน้อยเกือกตมครับ ดูนะ สีเปลี่ยนเลยสีเพียไปอยู่ในเนื้อไปแล้วพุ่นนะอุ้มทุ่มเลยครับได้การครับ มาแล้วครับงัวน้อยเกือกตมครับ ไปเลย นี่นะครับ สมมุติว่าน้ำเพียนี่เป็นตมนะก็เลยเป็นที่มาของเมนูนี้ เรียบร้อยครับงัวน้อยเกือกตม นี่ครับอันนี้เป็นในส่วนของยำนะครับ เห็นนะครับยำยำรวม มีโซเนียลครับนี่นี่เบิ่งดูครับจี๊ดจ๊าดครับรสชาติของทางร้านนี่คือเน้นอย่างนี้ครับนี่สิมีทั้งพริกสดพริกแห้งเลยครับเอาแบบจี๊ดๆเลยครับหอยจ๊าดเลยทัชทัชเลยนะทัชใจเลยนะ จุตับจุตับ อ่ะเรียบร้อยครับ เสิร์ฟคู่กับเจียว บีแท้เพียงหมูพุ่งนะครับเมนูนี้ครับ โรยหอม อันนี้ต้มแซ่บใส่ขอดด้วยครับท่านผู้ชมปรุงรสแล้วล่ะเหลือแต่รสสมยังไม่ทันปรุงครับอันนี้ใส่รสเผ็ดรสนัวไปแล้ว หมูปรุงนี่หมอครับปรุงในถ้วยเลยครับนี่ครับบีบน้ำมะนาว เปรี้ยวๆหน่อยครับต้มแซ่บ เอาน้ำลงไปคั่วกันให้เข้ากัน ตอนตามลงไป น้ำต้มขมนี่สิเป็นน้ำขุ่นๆนะครับนะเพราะเขาจะใส่น้ำเพียครับน้ำเพียน้ำเลือด อันนี้เป็นต้มแซ่บ ไม่ได้ใส่ เรียบร้อย ข้าวผัดทะเลจานใหญ่ใหญ่จริงๆเต็มกระทะเลย ใครเอาเชฟมาแม่เนี่ยเชฟเป็นผู้ช่ำชองเมนูอาหาร แบบ แนวนี้ครับ เรื่องผัดเรื่องทอดเรื่องยำอะไรอย่างไว้ใจได้เลย อันนี้ก๊อกสองเลยครับเป็นสั่งอีกครับ ต้มจุข้อยงัว เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ขายดีเลยครับขายอยู่บัดมือ เชื่อกันว่ากินอะไรบ่ลงกันนั่นว่าซั่นว่า ได้การแล้วครับท่านผู้ชมประมาณนี้เลย ตักเสิร์ฟเลย เมนูขายดี ต้มจุขะโรยวัว ชึบ เสิร์ฟเลยครับเด็กๆ นี่ครับบรรยากาศครับ พ่อกินได้ปะครับ โอ้ แซ่บเลยเป็นปะครับโอ้ขอบคุณครับผม
ติดตามตลอดเบิ่งอยู่โอ้ยเป็นแต่แซ่บครับ
แม่นบ่ครับโอ้เบิ่งเยี่ยมเลยครับ นี่
โดยเฉพาะเสือร้องไห้
โอ้ก้อยตับ
แค่ออกโอ้สุดยอด
มันบาดใจตอนแพ้เนี่ยมั้งครับ
ต้องมาได้เด้อบัดแม่บอก
ครับ
ก็ส่งให้พี่ได้จุจุจูใจหน่อยพี่ได้เปลี่ยน
โอ้ครับผมอืม
พี่ได้เปลี่ยนเขาส่งมาให้พี่พี่ได้เปลี่ยน
ได้การได้การครับ กินอะไรบำรุงกันนั่นครับเนี่ย
นี่คือท่านประหลัดมากิน
นี่ครับ
เรียกว่าเมื่อก่อน
อ่า
อะไร โอเควะ
โอเคแล้วครับเป็นยังไงครับรสชาติมัน
ของก็แซ่บเด้อ ของแท้เนาะ
โอเคโอเคครับ
เจ้าเลยหรอก
โอ้ เป็นยังไงเนี่ยครับอาหารพ่อพ่อพ่อกินได้ป่ะครับ
ครับผมแซ่บครับ
อย่าลืมนะครับพี่น้องท่านผู้ชมกันอยากกินอาหารแซ่บๆถึงๆบรรยากาศแบบนี้วัตถุดิบดีๆคัดสรรมาสำหรับตอนพี่ตอนน้องสุขุทุกคนกันเรียนเชิญครับอยู่ที่ร้านซอยถี่คาเฟ่ครับพิกัดอยู่ที่บ้านหนองสองห้องตำบลโพนงามอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับผมกันไปบ่ถือมาบ่ถือก็ search ใน Google Map ได้ครับพิมพ์มาซอยถี่คาเฟ่อยากโทรมาสำรองจองโต๊ะหรือว่าโทรมาจับจองเมนูสั่งเฮ็ดเมนูลงหนาคือจังที่เขาเจ้าสั่งไว้นี่ครับยังเหลืออีกหลายคิวครับโทรมาสั่งแบบนี้ได้ครับผมที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม สาม สี่ เจ็ด สี่ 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 สีหน้าสีกลางสีท้ายตามภาษาคนมักสีขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมมาจนฮอดนาทีนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับทุกช่องทางกันแล้วครับฮักแพงกันด้วยเก่าที่มีลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ